หัวข้อที่สองนะครับเราจะมาพูดถึงการอินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตนะครับ ซึ่งมาดูข้อที่ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็คืออินทิเกรต x ยกกำลังสองลบ สอง x ยกกำลังสามทั้งหมดเนี่ยนะฮะหารด้วย x ยกกำลังสอง dx นั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นฟังก์ชันแบบอยู่ในรูปของแบบนี้นะครับทำการแยกนะครับเป็น x ยกกำลังสองนะครับหารด้วย สาม x ยกกำลังสองนะครับก็จะมีค่าลบกับ สอง x ยกกำลังสามนะครับหารด้วย สาม x ยกกำลังสอง นะครับ ก็ d dx ก่อนที่จะอินทิเกรตเรามาดูก่อนนะครับว่าค่าไหนที่มันสามารถตัดกันได้ เราก็จะทำการตัดกันไป เราสังเกตว่า x ยกกำลังสองตัวนี้นะครับกับ x ยกกำลังสองตัวเนี้ยนะครับมันตัดกันไปได้เนาะเหลืออยู่ค่าหนึ่งนั่นเอง นะครับแล้วก็ x ยกกำลังสองตัวนี้กับ x ยกกำลังสามตัวนี้ตัดกันได้มันเหลืออยู่ค่าอยู่ x นั่นเองอินทิเกรตของ หนึ่งนะครับส่วนด้วยสามเนาะลบกับสองนะครับส่วนด้วยสามนะครับที่เหลืออยู่ก็คือ x นั่นเองแล้วก็เป็น dx แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ทำการอินทิเกรตนะครับทีละพจน์ไปเลย นะครับก็จะได้อินทิเกรตหนึ่งส่วนสามนะครับเราก็จะได้เป็นหนึ่งนะครับส่วนด้วยสาม x นะครับแล้วก็ลบกับ สองส่วนด้วยสามนะครับ อินทิเกรต x เฉยๆนะครับก็จะมีค่าเป็น x ยกกำลังสองนะฮะส่วนด้วยสองนะครับอย่าลืมว่าต้องมีการบวกค่าคงที่ด้วยค่าคงที่ c ด้วยนะครับเราก็จะเห็นว่าสองเนี่ยสามารถตัดกับสองได้นะครับส่วนที่เหลือเราก็เขียนออกมานะครับจัดรูปออกมานะครับเพื่อที่จะ ตอบนั่นเองนะครับก็จะได้มีค่าเท่ากับ x นะครับส่วนด้วยสามลบกับ x ยกกำลังสองส่วนด้วยสามนะครับบวกกับ c นะครับในข้อนี้เราก็จะตอบ แบบนี้นั่นเองนี่ก็คือคำตอบของเราในในข้อหนึ่งนั่นเองนะครับต่อมานะครับมาดูที่ข้อที่ สองจุดหนึ่งจุดสอง นะครับก็เป็นการอินทิเกรตนะครับที่อยู่ในรูปของ รากนะครับ เนาะเราก็จะทำการเปลี่ยนรากนะครับให้มัน อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะครับถ้าตัวไหนที่เป็นรากเราก็จะทำให้มันอยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ถ้าตัวไหนที่เป็นเลขยกกำลังนะครับมีการตัวแปรมีการยกกำลังแล้วเป็นตัวส่วนเนี่ยนะครับเราก็จะทำการ ใช้สมบัติของ เลขยกกำลังนะครับในการ ยกมันขึ้นมาเป็นตัวเศษนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ อินทิเกรตนะครับ จากเดิมเนี่ยรากที่สองของ t ยกกำลังสามนะครับพอเราเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังมันก็จะได้เป็น t ยกกำลังสามส่วนด้วยสองแบบนี้เนาะแล้วก็ลบกับสามนะครับจากเดิมเนี่ย t ยกกำลังสองเนี่ยนะครับมันมันเป็นตัวส่วนนะครับเราก็จะทำการย้ายมันขึ้นมาเป็นตัวเศษนะครับมันก็จะมีค่าเป็น t ยกกำลังลบสองนั่นเองนะครับแล้วก็บวกกับหนึ่ง dx ก็ทำการอินทิเกรต t ยกกำลังสามส่วนสองนะครับเราก็จะได้เป็น t ยกกำลังห้าส่วนด้วยสองใช่ไหมครับบวกกับสามส่วนสองนะครับบวกกับหนึ่งนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับหารด้วย หารด้วยห้านะครับส่วนด้วยสองตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบนะครับสาม t ยกกำลังลบหนึ่งใช่ไหมครับเนาะเป็นลบหนึ่งนะครับแล้วก็หารด้วยลบหนึ่งอินทิเกรตหนึ่งก็จะได้ค่าเป็น t นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าต้องบวกค่าคงที่ c ด้วยนะครับอ่าเราก็ทำการจัดรูปดีๆหน่อยนะครับก็ทำการสะบัดนะครับเลขสองตัวนี้นะครับย้ายขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะได้เป็นสอง t นะฮะยกกำลังห้าส่วนด้วยสองเนี่ยหารด้วยห้านะครับแล้วก็ไปบวกนะครับที่เป็นเครื่องหมายบวกก็เพราะว่าลบตัวนี้นะครับมาคูณกับลบตัวนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นบวกนะครับสามส่วนด้วย t นะครับสะบัด t ลงไปเป็นตัวส่วนนะครับเพื่อทำให้เลขยกกำลังมันหายเนาะนะครับแล้วก็บวกกับ t นะครับแล้วก็บวกกับ c นั่นเองนะครับข้อนี้ก็จะเป็นคำตอบของเราในข้อนี้ต่อมานะครับมาข้อที่ สองจุดสองจุดหนึ่ง นะครับมันก็จะเป็นการอินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เราก็จะทำการแทนค่าด้วยด้วยตัว u นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูข้อนี้นะครับเราจะเห็นว่าไซน์มุมของไซน์เนี่ยนะครับมันเป็น ห้าเอ็กซ์ แต่ในขณะเดียวกันเราอินทิเกรตเทียบกับ dx นะครับซึ่งมันไม่ตรงกันนะครับเราไม่สามารถอินทิเกรตได้เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการกำหนดนะครับให้ u เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ ห้าเอ็กซ์ นั่นเองนะครับก็ให้ u นะครับมีค่าเท่ากับ ห้าเอ็กซ์ เนาะทีนี้ก็ทำการ diff u เทียบกับ x เราก็จะได้เป็น du นะครับมีค่าเท่ากับห้า dx นั่นเองนะครับพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ทำการอินทิเกรตได้นะครับเราก็จะได้ว่าถ้าเราทำการอินทิเกรต sin ห้าเอ็กซ์ เนี่ยนะครับ dx เท่ากับนะครับก็ใส่เหมือนเดิมอินทิเกรตนะครับทีนี้เราจะเปลี่ยนตัวแปรเป็นตัวแปร u เป็น sin u แล้วก็ du นะอย่าลืมว่า du เนี่ยจะต้องมีส่วน ห้า ด้วยนะครับ ก็คือเราทำการเปลี่ยนตัวแปรเนาะ เราก็จะได้ว่า u เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ ห้าเอ็กซ์ เนาะเราก็มาแทนแทนแทนลงในนี้ แล้วทีนี้ dx ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการหา dx โดยย้าย ห้า เนี่ยนะครับไปหารกับ du นี่ก็คือ dx ของเรานั่นเองนะครับ พอมันได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถทำการอินทิเกรตได้นะครับ ทำไปทีละขั้นเนาะ ก็ทำการดึงนะครับหนึ่งส่วนห้าเนี่ยนะครับทำการดึง หนึ่ง ส่วนห้าเนี่ยออกมานอกการอินทิเกรตแล้วก็ทำการอินทิเกรต sin u d u นั่นเองนะครับ พอเราอินทิเกรต sin นะครับ เราก็จะได้มีค่าเป็น cos ลบ cos นั่นเองนะครับ เราก็จะได้เป็นลบ หนึ่ง ส่วนด้วย ห้า cos u นะครับ บวกกับ c ทีนี้ตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบของเรานะครับ เราจะต้องทำการแทนค่า u กลับนะครับ ก็คือแทน ห้าเอ็กซ์ ลงใน u นั่นเองนะครับ เราก็จะได้คำตอบของเราใหม่ ก็ได้เป็นลบ หนึ่ง ส่วนด้วย ห้า นะครับ cos cos ห้า u ห้า เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ บวกกับ c นะครับ ข้อนี้ก็คือคำตอบของเราในข้อนี้นะครับ ต่อมามาข้อที่ สองจุดสองจุดสอง นะครับ ก็คือ integrate สาม cos ยกกำลังห้า d cos theta d cos x นั่นเอง ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเราสามารถทำการอินทิเกรตได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปอินทิเกรตค่า cos นะครับ ไม่ใช่ว่าอินทิเกรต cos แล้วไปได้ลบ sin หรือไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่ทำให้เราสับสนนะครับ ข้อนี้เนาะผมก็จะทำการกำหนดนะครับให้ u เนี่ยนะฮะให้ u นะครับกำหนดให้ u เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ cos x เนาะเพราะนั้นก็สามารถทำการอินทิเกรตได้เลยอินทิเกรตสาม cos ยกกำลัง ห้า x นะครับ d cos x นะครับ ใส่วงเล็บไว้เนาะก็ทำการเปลี่ยนตัวแปรนะครับ เพื่อไม่ให้เรางงนะครับ เราก็จะได้เป็นสามเป็นค่าคงที่ก็ดึงออกมาด้านนอกนะครับการอินทิเกรตได้นะครับ ทีนี้ cos x เนี่ยนะครับ เราเปลี่ยนให้มันเป็นตัว u แล้วเราก็จะได้เป็น u ยกกำลังห้านะครับ แล้วก็ du นะครับนะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น u ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เราก็สามารถทำการอินทิเกรตได้นะครับ ก็ทำการอินทิเกรตเลยนะครับ มันก็จะได้มีค่าเป็นสามนะครับ คูณกับ u ยกกำลังหกนะครับ ส่วนด้วย ส่วนด้วยหกนะครับ แล้วก็บวกกับ c นะครับ อ่าเราก็ทำการตัดตัวเลขนะครับสามตัดสามก็มีค่าเป็น สามตัดกับหกนะฮะมีค่าเป็นสองนั่นเองนะครับอ่าทำนี้ เราก็ทำการแทนค่า อ่า u กับนะครับก็คือแทน cos x ใน u นั่นเองนะครับเราก็จะได้ว่า ข้อนี้ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนด้วยสอง cos ยกกำลังหก x นะครับบวกกับ c นะครับนี่ก็คือ คำตอบของเรานั่นเองนะครับในข้อนี้ต่อมามาที่ข้อที่ สองจุดสองจุดสาม นะครับก็จะเริ่ม มีความยากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับข้อนี้นะครับให้เราทำการกำหนด u นะฮะให้ u เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ ให้ u นะครับมีค่าเท่ากับ สอง x บวกกับหนึ่งนะครับแล้วจากนั้นเราก็ทำการหาค่า du ซะนะครับก็คือทำการ diff u เทียบกับ x นะครับเราก็จะได้เป็น du นะครับมันก็จะมีค่าเป็นสอง dx นั่นเอง นะครับจากนั้นเราจะสังเกตว่าถ้าเราทำการนำนะครับค่า u เนี่ยนะครับเข้าไปแทนในตรงนี้นะครับแล้วก็ dx เนี่ยเข้าไปแทนในตรงนี้ปรากฏว่ามันยังมีเหลือค่า x อยู่นั่นเองนะครับทีนี้เราจะต้องทำการเปลี่ยน x เนี่ยนะครับให้มันอยู่ในรูปของ u ให้ได้โดยให้เรามาดูที่สมการนี้ครับ นะครับเราจะต้องทำการเปลี่ยนสมการนี้นะครับให้เป็น x เท่ากับ u แล้วก็ทำอะไรกับค่าคงที่ก็ไม่รู้แหละนะครับก็ทำการย้ายสมการนี้อันดับแรกให้ย้ายลบให้ย้ายหนึ่งเนี่ยนะครับมาลบกับ u ก่อนแล้วก็ย้ายสองไปหารด้วย u ลบหนึ่งนะครับมันก็จะได้ค่า x ใหม่นะครับก็จะกลายเป็น x นะครับมีค่าเท่ากับ u นะครับลบกับหนึ่งนะฮะ แล้วทั้งหมดหารด้วยสองนั่นเอง นะครับทั้งหมดหารด้วยสอง แบบนี้ นะครับเราก็สามารถทำการอินทิเกรตฟังก์ชันนี้ได้แล้วนะครับอ่าเราก็เขียนโจทย์ลงไปนะครับเป็น x นะครับ root อ่า สอง เอ็กซ์ นะครับบวกกับหนึ่ง dx นะครับมีค่าเท่ากับนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของ u ให้หมดนะครับก็จะได้เป็น integrate นะฮะ x มีค่าเท่ากับ u ลบกับหนึ่ง นะฮะหารด้วยสองแล้วก็มาคูณกับ ค่า root สอง x บวกหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ทำการเปลี่ยนแล้วมันก็จะอยู่ในรูปของ u ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ เพราะค่านี้เป็นค่า u แล้วเนาะ แล้วก็ root เนี่ยนะครับ มันก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ ข้อนี้ได้แล้วเนาะ ทีนี้อย่าลืมว่าค่า dx นะครับ ซึ่ง dx ของเราก็จะมีค่าเป็น du นะครับ ส่วนด้วยสองนั่นเองเนาะ ทีนี้มันเป็นการคูณกันทั้งหมดนะครับ มันเป็นการคูณกันทั้งหมด เราก็สามารถจับ u เนี่ยนะครับ คูณเข้ากับสองได้นะครับ เราก็จะได้ว่าทำการดึงออกมาจากนอกการอินทิเกรตได้นะครับ เพราะมันเป็นค่าคงที่แล้วครับ เราก็เหลือทำเอ่อเหลืออินทิเกรตนะครับ นี้มันเป็นการคูณนะครับ เราก็สามารถคูณตัวเนี้ยนะครับ คูณ u ยกกำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ยนะครับ เข้ามาคูณกับ u นะครับ แล้วก็เข้ามาคูณกับลบหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ว่ามันมีค่าเป็น u นะครับ ยกกำลังสามส่วนด้วยสองนะครับ แล้วก็ลบกับ u ยกกำลังหนึ่งส่วนด้วยสองแบบนี้นะครับ แล้วก็อินทิเกรตเทียบกับ du นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ทำการอินทิเกรตได้เลยนะครับ ก็หนึ่งส่วนสองก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปคูณกับค่าที่เราทำการอินทิเกรตนะครับ ก็อินทิเกรต u ยกกำลังสามส่วนสองเทียบกับ u นะครับ เราก็จะได้เป็น u ยกกำลังห้าส่วนสองหารด้วยห้าส่วนด้วยสองครับ แล้วก็ลบกับอินทิเกรต u ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ เราก็จะได้เป็นค่าเป็น u ยกกำลังสามส่วนด้วยสองส่วนด้วยสามส่วนสองนะครับ อย่าลืมว่าต้องมีการบวกกับค่า c ด้วยอ่ะขอโทษนะครับ ตรงนี้จะต้องมีค่าเป็นสี่เนาะ ขออภัยด้วยนะครับ ค่านี้จะต้องมีค่าเป็นสี่ เพราะว่าเราทำการคูณสองเนาะ คูณสอง สองตัวเนี้ยนะครับ สองคูณกับสองมันก็เลยมีค่าเป็นสี่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะสังเกตว่าสี่ตัวเนี้ยนะครับ มันสามารถตัดกับสองตัวที่หารอยู่ได้นะครับ เราก็ทำการตัด ตรงนี้ยังเหลืออยู่สองนะครับ ก็จะได้ค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณกับ u ยกกำลังห้าส่วนด้วยสองหารด้วยห้านะครับ แล้วก็ลบกับ u ยกกำลังสามส่วนด้วยสองหารด้วยสามนะครับ ทั้งหมดบวกกับ c นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยน u ให้อยู่ในรูปของ x นั่นก็คือแทน u ด้วย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วยสองนะครับ คูณกับ สอง x บวกกับหนึ่งนะครับ ยกกำลังห้าส่วนสองนะครับทั้งหมดหารด้วยห้าแล้วก็ลบกับ สอง x นะครับบวกกับหนึ่งยกกำลังสามส่วนด้วยสอง นะฮะ ทั้งหมดหารด้วยสาม นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าต้องมีการบวกค่า c เข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบของเราในข้อนี้นะครับเราก็มาต่อกันที่ข้อ สองจุดสองจุดสี่ นะครับข้อนี้นะครับผมก็จะ ทำการกำหนด ตัวแปร u เหมือนเดิมให้ u นะครับมีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสองลบกับหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็ทำการหาค่า du นะครับเราก็จะได้เป็น du ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง x dx นั่นเองจากนั้นเราสังเกตว่าถ้าเราทำการนำค่า u เข้าไปแทนในแทนในรูทแล้วนะครับแล้วก็นำค่า dx เนี่ยนะครับเข้าไปแทน เข้าค่า dx ที่เป็นที่อยู่ในรูปของ du เนี่ยนะครับเข้าไปแทนนะครับมันไม่สามารถตัดค่า x ยกกำลังห้าออกไปได้นะมันตัดได้แค่ตัวเดียวก็คือเหลือ x ยกกำลังสี่นั่นเอง เพราะนั้นเราจะต้องหาค่า x ยกกำลังสี่ให้ได้นะครับนั่นก็คือ เนี่ยจาก จากค่านี้นะครับค่า u เท่ากับ x ยกกำลังสองลบหนึ่งนี้นะครับเราจะต้องทำการหา x อยู่ในรูปของ u นะครับซึ่งเป็น x ยกกำลังสี่ด้วยนะครับอันดับแรกเราก็ทำการย้ายลบหนึ่งเนี่ยนะครับมามาหา u นะครับมันก็จะกลายเป็น u บวกหนึ่งนะครับก็จะได้เป็น เราได้ x ยกกำลังสองนะครับมีค่าเท่ากับ u บวกกับหนึ่งซึ่งเราไม่ต้องการ x ยกกำลังสองนะครับตัวที่เราต้องการก็คือ x ยกกำลังสี่ดังนั้นเราจะต้องทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับเราก็จะได้เป็น x ยกกำลังสี่นะครับมีค่าเท่ากับเอ่อ u บวกกับหนึ่งนะครับทั้งหมดยกกำลังสองนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นผลบวกยกกำลังสองนะครับเราก็สามารถใช้สูตรได้นะครับทำการกระจายออกไปนะครับมันก็จะเป็น u ยกกำลังสองนะครับบวกกับ สอง u แล้วก็บวกกับหนึ่งนั่นเอง นะครับเราก็จะใช้ค่านี้นะครับเข้าไปแทน นะฮะเราก็สามารถแทนค่าใน การอินทิเกรตได้แล้วนะครับเราก็จะได้ว่าอินทิเกรต x ยกกำลังห้าเนี่ยนะครับของ square root x ยกกำลังสองลบกับหนึ่ง dx เนี่ยนะครับมันมีค่าเท่ากับเราก็จะทำการเปลี่ยนตัวแปรให้อยู่ในรูปของ u ซึ่ง x ยกกำลังห้าเนี่ยนะครับผมจะเขียนใหม่ให้เป็น x คูณกับ x ยกกำลังสี่ นะครับแต่ x ยกกำลังสี่ตัวนี้นะครับผมจะแทนด้วยค่าที่เราหาไว้เนี่ยนะครับก็คือ u ยกกำลังสองบวก สอง u แล้วก็บวกหนึ่งนะครับตัวนี้จะลบทิ้ง นะครับโดยแทนเป็น u ยกกำลังสองเนาะบวกกับ สอง u นะครับบวกกับหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องทำการคูณกับ root x ยกกำลังสองลบหนึ่งนะครับซึ่ง x ยกกำลังสองลบหนึ่งเนี่ยมันคือ u แสดงว่ามันก็ต้องคูณกับ root u นั่นเองนะครับ root u ก็มีค่าเป็น u ยกกำลังหนึ่งส่วนด้วยสองนะครับแล้วก็ dx dx ของเรามีค่าเป็น du ส่วนด้วยสอง x นั่นเองนะครับพอได้แบบนี้แล้วเราจะเห็นว่า x ตัวนี้นะครับสามารถตัดกับ x ตัวนี้ได้เนาะจากนั้นเราก็ทำการดึงหนึ่งส่วนสองออกมานอกการอินทิเกรตนะครับเพราะมันเป็นค่าคงที่ก็จะเป็นก็จะได้เป็นหนึ่งนะครับส่วนด้วยสองอินทิเกรตครับมาถึงตอนนี้เราก็จะทำการคูณนะคูณตัวนี้เข้าไปในวงเล็บนะครับคูณ u ยกกำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ยเข้ามาในวงเล็บให้หมดนะครับเราก็จะได้ว่าเป็น u ยกกำลังห้าส่วนด้วยสองนะครับบวกกับสอง u ยกกำลังสามส่วนด้วยสองนะครับบวกกับ u ยกกำลังหนึ่งส่วนด้วยสองนะครับตรงนี้นะครับก็คือการเอาเอาคูณตัวนี้เข้ามาในวงเล็บเราก็จะได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็สามารถทำการอินทิเกรตได้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็จะมีค่าเท่ากับเราก็สามารถทำการอินทิเกรตได้นะครับก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสองนะครับยังคงมีอยู่นะครับอ่าคูณกับอ่าอินทิเกรต u ยกกำลังห้าส่วนสองเทียบกับ u นะครับเราก็จะได้เป็น u ยกกำลังเจ็ดนะครับส่วนด้วยสองหารด้วยเจ็ดนะครับส่วนด้วยสองบวกกับสองนะครับ u เราทำการอินทิเกรต u ยกกำลังสามส่วนสองมันก็จะมีค่าเป็นห้าส่วนด้วยสองนะครับหารด้วยห้าส่วนด้วยสองนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการบวกกับอินทิเกรต u ยกกำลังหนึ่งส่วนด้วยสองนะครับมันก็จะเป็น u ยกกำลังสามนะครับส่วนด้วยสองนะฮะหารด้วยสามส่วนด้วยสองนะครับทั้งหมดเนี่ยบวกกับ c เนาะทีนี้เราก็จะเห็นว่าค่านี้นะครับสองตัวนี้กับสองตัวนี้นะครับมันสามารถตัดกันได้ทั้งหมดเนาะครับมันก็จะเหลือค่าอยู่ก็คือยกกำลังเจ็ดส่วนด้วยสองนะครับหารด้วยเจ็ดเนาะบวกกับสอง u ยกกำลังห้าส่วนด้วยสองหารด้วยห้านะครับแล้วก็บวกกับ u ยกกำลังสามส่วนด้วยสองหารด้วยสามเนาะบวกกับ c นะครับเราก็ทำการแทน u กลับนะครับก็คือแทน u ด้วย x ยกกำลังสองลบหนึ่งนะครับเราก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสองลบกับหนึ่งนะครับ ทั้งหมดยกกำลังเจ็ดเนาะส่วนด้วยสอง ทั้งหมดนี้ก็หารด้วยเจ็ดนั่นเองนะครับ หารด้วยเจ็ด แล้วก็บวกกับสอง x ยกกำลังสองลบกับหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง ห้าส่วนด้วยสองนะฮะหารด้วย ห้านั่นเองด้วยห้านะครับ แล้วก็บวกกับ x ยกกำลังสอง ลบกับหนึ่งนะครับ ทั้งหมดยกกำลังสามส่วนด้วยสอง หารด้วยสามนะครับ แล้วก็บวกกับ c นะครับ นี่ก็คือคำตอบของเราในข้อนี้